สวัสดีครับ ผมนายคราประธานรหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกหกสามศูนย์สี่หกสองศูนย์หนึ่งสองขีดหนึ่ง วันนี้ก็จะมาทำ Database นะครับ การสอบข้อที่ เจ็ด นะครับ สองห้าหกเจ็ด ก็จะเป็นการเพิ่มหนังเรื่องใหม่ แล้วก็เลือกให้เป็น Distributor ของนักศึกษาเองนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ คำสั่งแรกที่จะใช้นะครับ ก็คือคำสั่ง insert นะครับ into distributor นะครับ ก็เปิดปิด distnum นะครับ underscore ตามด้วย distributor underscore name นะครับ แล้วก็ตามด้วย phone นะครับ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ phone ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลหรือค่าข้างในช่องที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ ใน distributor ก็ใส่เป็น value นะครับ ข้อมูลภายในก็จะเป็น distnum เปลี่ยนเป็น <coughs> ของตัวเราเองนะครับ แปดเก้าเจ็ด ตามด้วยชื่อนักศึกษานะครับ ลืมว่าโอเค ตามด้วยชื่อนักศึกษา dot นะครับ R M U T D production นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดมือถือโอเค แล้วก็ insert อีกนะครับ Insert into video นะครับ รอบนี้ ก็ตารางข้างในก็จะเป็น video number นะครับ number แล้วก็ video number แล้วก็ name นะครับ name ตามด้วย type ก็คือประเภทนะครับ this underscore num แล้วก็ days นะครับจำนวนวัน price ราคา โอเค เรียบร้อย ส่วนต่อไปก็เป็น value เหมือนเดิมนะครับ value ส่วนแรก ตั้งเป็นรหัสหนังนะครับ ตามด้วยชื่อหนัง จอห์นวิก วิกคุณวิก วิกสี่นะครับ แล้วก็แนวหนังนะครับ ก็คือ type เป็นแนว action แล้วก็ day นะครับจำนวนวัน ราคา เหรียญนะครับ สี่จุด โอเค